สวัสดีครับคุณผู้ฟังขอบคุณที่กดติดตามกันนะครับ ตอนที่ 2357 พวกเขาทั้งหมดคือผู้ทรงพลัง กระบี่มิติไล่ลำเป็นวิชาที่จางลั่วเฉินผสมผสานวิชากระบี่และมิติเข้าด้วยกัน มันมีพลังทำลายล้างที่ไม่อาจต้านทานได้ด้วยการเสริมพลังของเส้นทางแห่งความจริงกระบี่มิติจึงระเบิดด้วยพลังโจมตี10 เท่าพลังของมันน่าสะพรึงกลัว กระบี่ทั้ง36เล่มได้ฟันประตูทางเข้าสู่โลกแห่งนี้มากมายแม้ว่าชูเว่ยจะฝึกฝนอย่างหนักแต่เขาก็ไม่กล้าที่จะเผชิญหน้ากับพวกมัน เขาแสดงการเคลื่อนไหวที่รวดเร็วราวกับผีและหลบหลีกอย่างต่อเนื่องไม่ว่าเขาจะเร็วแค่ไหนเขาจะหลบกระบี่ทั้ง36เล่มได้อย่างไร ชุบ กระบี่เล่มหนึ่งแทงเข้าที่หัวใจของชิเว่ยโดยตรง ขณะที่จางลั่วเฉินคิดว่าการโจมตีครั้งนี้จะทำร้ายเขาอย่างหนักร่างกายของชิเว่ยกลับกลายเป็นภาพลวงตากระบี่มิติดูเหมือนจะทะลุผ่านอากาศและผ่านร่างกายของเขาไปได้ จากนั้นกระบี่มิติอีก4เล่มก็ฟันเข้ามาที่ร่างของชิเว่ยซึ่งได้รับการแก้ไขด้วยสภาวะที่พร่ามัวของเขา ตามที่คาดไว้สถานะที่พร่ามัวของชิเว่ยไม่ได้อยู่ในมิติอีกต่อไปแม้แต่กระบี่มิติก็ไม่สามารถทำร้ายเขาได้ จางลั่วเฉินคิดและหัวใจของเขาก็จมลงเล็กน้อยพลังโจมตี10เท่าของเส้นทางแห่งความจริงได้รับการเพิ่มขึ้นเพียงชั่วคราวเท่านั้น พลังของกระบี่มิติ36เล่มลดลงอย่างรวดเร็วพวกมันไม่อาจหยุดยั้งได้อีกต่อไป ปังปัง กระบี่คางเงมารุของชิเว่ยโจมตีออกไป36ครั้งใน1ส่วนพันของลมหายใจทำลายกระบี่มิติทั้ง36เล่ม ความลืมเลือนทำลายมิติ ชึบหยานุเสินดึงเจดีย์ต้นกำเนิด 1,000 องค์ขึ้นมาเหนือหัวของเขา พลังลมยังจับจ้องไปที่ชิเว่ยเป็นผลจากแรงกดดันในทางกลับกันชิเว่ยมีเวลาที่จะฟันกระบี่ใส่จางลั่วเฉินจากนั้นชิเว่ยก็ยกกระบี่ของเขาขึ้นและทะยานขึ้นไปบนท้องฟ้าเขาเริ่มเผชิญหน้ากับเจดีย์แห่งต้นกำเนิดรูปร่างของเขาสง่างามและอ่อนช้อยมีพลังที่ไม่อาจเอาชนะได้ กระบี่ของชิเว่ยที่ฟันไปที่จางลั่วเฉินนั้นบรรจุพลังแห่งมิติเอาไว้กฎแห่งมิติที่อัดแน่นอยู่สั่นสะเทือนจากนั้น ปราณกระบี่ก็สร้างการกระโดดข้ามมิติและปรากฏตัวขึ้นต่อหน้าจางลั่วเฉินทันที พลังกระบี่นั้นไม่แหลมคมแต่ก็ไม่มีความผันผวนของพลัง มันเหมือนกับลำแสงที่ไม่มีพลังโจมตีใดๆยิ่งเป็นแบบนี้มากเท่าไหร่จางลั่วเฉินก็ยิ่งรู้สึกถึงอันตรายมากขึ้นเท่านั้นอย่างไรก็ตามในเขตแดนมิติอันลึกซึ้งของเขาเพียงแค่คิดร่างกายของเขาก็ถอยกลับไป300เมตรแล้ว ย่อ จางลั่วเฉินตะโกน จางลั่วเฉินประกบมือเข้าด้วยกันและมิติตรงหน้าเขาก็หยุดนิ่งไปชั้นแล้วชั้นเล่า พลังปราณกระบี่ทำลายมิติเยือกแข็งไป230เมตรก่อนที่จะสลายไป หากมีการโจมตีที่รุนแรงเช่นนั้นเกิดขึ้นกับดาวเคราะห์ดวงใดดาวเคราะห์ดวงนั้นคงถูกแยกออกเป็นสองส่วน จุดประสงค์ในการโจมตีของชิเว่ยไม่ใช่เพื่อฆ่าจางลั่วเฉิน เขาเพียงต้องการบังคับให้จางลั่วเฉินล่าถอยเพื่อที่เขาจะได้ทำลายเจดีย์ต้นกำเนิดของหยานอูเซิน และมหาวิชาหยานหลัวพันร่าง เขาทำได้แล้ว ร่างของชิเว่กลายเป็นลำแสงลวงตาและพุ่งขึ้นไปบนท้องฟ้าทำลายเจดีย์ต้นกำเนิดทั้ง 1,000 แห่ง คังเยมารุของชิเว่โจมตีหน้าอกของหยานวูเซินด้วยความแม่นยำที่ไม่มีใครเทียบได้ เมื่อมันปะทะกับร่างสีทองเสียงระฆังสีทองที่ก้องกังวานไปเป็นระยะทางหลายหมื่นลี้ก็ดังขึ้นหยานวูเซินประสานมือเข้าด้วยกันและจับคังเยมารุไว้ทำให้พลังของมันกระจายไปบางส่วน ร่างกายสีทองของเจ้าแข็งแกร่งกว่าที่ข้าจินตนาการไว้เสียอีก ชิเว่กล่าว ชิเว่ต้องการจะดึงกระบี่ของเขากลับแต่เขาก็ตระหนักได้ว่ามือของหยานวูเซินกำลังคว้าคังเยมารุไว้แน่น การสังหารอสูรสวรรค์ หลานอิงกล่าว ร่างของหลานอิงปรากฏขึ้นด้านหลังชิเว่โดยเปลี่ยนจากภาพเบลอเป็นภาพแข็ง กระบี่อสูรของชิเว่ระเบิดด้วยพลังสูงสุดส่องแสงผ่านท้องฟ้าใสและเขาใช้วิชากระบี่อสูรฟันออกไปเป็นแนวนอน ชิเว่ส่งเสียงฟึดฟัดเบาๆและคังเงมารุก็เปลี่ยนจากของแข็งเป็นเบลอ ทิ้งฝ่ามือของหยานวูเซินเอาไว้กระบี่ก็เปลี่ยนจากพร่ามัวเป็นของแข็งอีกครั้งฟุบฟุบ ชิเว่ฟันกระบี่มากกว่า300กระบี่ติดต่อกัน ประสานเข้ากับเขตแดนกระบี่แห่งการลืมเลือนแสงกระบี่หนาแน่นแผ่กระจายไปทั่วทั้งโลกกระบี่อสูรและโลกอสูรปะทะกับเขตแดนกระบี่อสูร การโจมตีครั้งนี้มีความสมดุลทั้งหลานอิงและชิเว่ต่างก็กระเด็นออกไปพร้อมๆกัน ดูเหมือนว่าพวกเขาจะสูสีกันแต่หลานอิงกลับไม่พอใจเลยนั่นเป็นเพราะเขาโจมตีด้วยพละกำลังทั้งหมดของเขาและเปิดใช้งานพลังสูงสุด อย่างไรก็ตามชิเว่ไม่มีเวลาสะสมพลังเขาได้รับการโจมตีแบบเร่งรีบ ผลลัพธ์ดังกล่าวก็น่าตกตะลึงมากพออยู่แล้ว คนทั้ง4คนที่อยู่ที่นั่นล้วนแต่เป็นบุคคลที่ยอดเยี่ยมพวกเขาผ่านการต่อสู้มามากกว่า100 ครั้งแต่ละคนรู้วิธีจะคว้าโอกาสและใช้ท่าไม้ตายที่อันตรายที่สุดทันทีที่ชิเว่ถูกโยนออกไปแสงดาวนับหมื่นดวงก็พุ่งออกมาจากกรอบเขตแดนแห่งความจริงของจางลั่วเฉินพวกมันพุ่งเข้าใส่เขาเหมือนกับลูกศรนับพันที่เจาะทะลุหัวใจของเขา ชิเว่กัดฟันและทำให้ร่างกายของเขาอยู่ในสภาวะที่พร่ามัว ออกมา จางลั่วเฉินและหยานวูเซินตะโกนพร้อมกัน เขตแดนมิติอันลึกซึ้งของพวกเขาถูกผลักดันจนถึงขีดสุดและปิดกั้นพื้นที่ที่ชิเว่อยู่จากนั้นแสงแห่งต้นกำเนิดและเขตแดนเวลาว่างเปล่าก็ลงมาบังคับให้ชิเว่เปิดเผยร่างกายของเขาอีกครั้ง ตูมแสงจากดวงดาวในรูปของกรอบเขตแดนแห่งความจริงพุ่งเข้ากระทบชิเว่ แม้ว่าเขาจะอยู่ใกล้กับความตายแต่ชิเว่ก็สามารถป้องกันตัวเองได้ด้วยเวลาตอบสนองที่เหลือเชื่อของเขา เขาใช้กระบี่ป้องกันตัวเองกฎอันหนาแน่นปรากฏบนกระบี่แล้วก่อตัวเป็นวงโค้งของแสงเพื่อต้านทานแสงจากดวงดาว ข้าจะป้องกันมันยังไงดี ชิเว่คิดเขาบินถอยหลังอีกครั้งเหมือนลูกปืนใหญ่หลานอิงคำนวณเวลาที่ดีที่สุดในการโจมตีไว้แล้วเขาแอบหนีออกมาจากด้านหลังชิเว่และฟันไปที่เอวของเขา เชื่อ เลือดเซียนกระจายไปทั่วทุกที่ชิเว่ล้มลงกับพื้นบาดแผลจากกระบี่ยาวปรากฏที่เอวของเขาและเลือดเซียนก็ไหลออกมาอย่างต่อเนื่องหลานอิงหัวเราะเสียงดัง <laughs> ข้าต่อสู้กับเจ้ามาหลายครั้งในที่สุดเจ้าก็เลือดออก ก่อนหน้านี้หลานอิงได้รับบาดเจ็บทุกครั้งที่ต่อสู้กันแต่ชูเว่ยสามารถหลบหนีออกมาได้โดยไม่เป็นอันตราย หลานอิงจะไม่มีความสุขได้ยังไงเมื่อเห็นบาดแผลที่เอวของชูเว่ยแม้แต่จารั่วเฉินและหยานูเสินก็โล่งใจเล็กน้อยพวกเขาคิดในใจว่าดูเหมือนว่าจะไม่ใช่พวกอมตะ ไม่มีใครสามารถทำร้ายข้าได้หรอกเจ้าเก่งมากชิเว่ยกล่าวสายตาของชิเว่ยเปลี่ยนไปอย่างเฉียบคมอย่างยิ่งเขาเหยียบพื้นอย่างกระทันหันทันใดนั้นน้ำแข็งหนาๆก็ปรากฏตัวขึ้นบนใต้เท้าของเขาแล้วแพร่กระจายไปยังคนสามคนที่ยืนอยู่ในสามทิศทาง น้ำแข็งพุ่งขึ้นมาจากพื้นดินและกลายเป็นมังกรน้ำแข็งสามตัวพวกมันคำรามอย่างน่าสยดสยอง แสงพุทธะบนร่างกายของหยานวูเสินนั้นไร้ขอบเขตเขาพ่นพยางค์แรกออกจากบนหกพยางค์ออกมามังกรน้ำแข็งที่พุ่งเข้ามาตรงหน้าเขาระเบิดทันทีและกลายเป็นชิ้นส่วนของผลึกน้ำแข็ง ไม่ดีแล้ว หยานวูเสินกล่าว ความรู้สึกทางจิตวิญญาณของหยานวูเสินนั้นน่าทึ่งมากเขาสัมผัสได้ว่ามีอันตรายกำลังใกล้เข้ามา เขาเข้าใจทันทีว่ามังกรน้ำแข็งทั้งสามที่ชิเว่ยยิงออกไปนั้นถูกใช้เพื่อปิดกั้นแสงแห่งต้นกำเนิดโดยไม่ให้หยานวูเสินมีโอกาสโต้ตอบ แสงกระบี่บางเท่าปีกจักจั่นก็ปรากฏขึ้นที่มุมขวาบนของเขา กระบี่ฟันเข้าที่คอของหยานอูเสิน ตูมการปะทะกันทำให้เกิดแสงสีทองบินไปทั่วทุกหนทุกแห่ง ร่างสีทองของหยานอูเสินถูกทำลายด้วยพลังแห่งการลืมเลือนและกระเด็นออกไปเหมือนหุ่นไล่กาบาดแผลยาวถูกทิ้งไว้ที่คอของเขาและเขาเกือบจะสูญเสียหัวไป เป็นไปได้ยังไงพลังแห่งการลืมเลือนสามารถน่ากลัวขนาดนั้นได้ยังไง ร่างยักษ์ทองคำและร่างกายครึ่งพุทธะของข้าไม่สามารถถูกทำลายได้โดยมหาเซียนแห่งขั้นบัญชีโชหยานอูเสินกล่าว แสงสีทองบนร่างของหยานอูเสินสลายไปเขากังวลว่าชิเว่ยจะได้ตามเขาต่อไปแม้ว่าหยานอูเสินจะไม่ตาย หากชิเว่ยโจมตีครั้งหัวของเขาอาจถูกตัดขาดไปก็ได้ ดังนั้นหลังจากลงมาจอดบนพื้นแล้วหยานอูเสินก็รีบวิ่งหนีไปในระยะไกลโดยถอยห่างออกไปในระยะหนึ่ง ชิเว่ยเองก็ตกใจมากเช่นกันหยานอูเสินได้รับบาดเจ็บเพียงเล็กน้อยหลังจากถูกโจมตีด้วยพลังเต็มกำลังของเขา ควรจะรู้ว่าเขาวางแผนที่จะฆ่าหยานอูเสินด้วยการโจมตีเพียงครั้งเดียว นี่คือส่วนสำคัญที่สุด เนื่องจากหยานอูเสินตายชิเว่ยจะสามารถจัดการกับจางลั่วเฉินและหลานอิงได้โดยไม่ต้องมีการระงับจากแสงแห่งต้นกำเนิดแต่การโจมตีครั้งนี้ไม่ประสบผลสำเร็จชิเว่ยถูกจางลั่วเฉินและหลานอิงโจมตีไปแล้วดังนั้นเขาจึงพลาดโอกาสจะฆ่าหยานอูเสิน อสูรฟันกระบี่ ร่างของหลานอิงดูเหมือนจะแยกออกเป็นสองส่วนในทันทีเขาฟันกระบี่ออกไปสองเล่มในเวลาเดียวกัน กระบี่ทั้งสองฟาดฟันกัน ปราณกระบี่ถูกสร้างขึ้นจากพลังแห่งการสังหารพลังแห่งความโกลาหลพลังศักดิ์สิทธิ์และพลังสูงสุดที่สำคัญกว่านั้น วิชากระบี่อสูรยังน่าทึ่งอีกด้วย ดูเหมือนว่าปราณกระบี่กากบาทจะมีมิติเฉพาะตัวอยู่ตรงกลางซึ่งดูดซับทุกสิ่งในมิตินี้อย่างบ้าคลั่ง ชิเวียรู้สึกเพียงว่ามิติถูกแบ่งออกเป็น4ส่วนโดยก่อตัวเป็นกำแพงกระบี่4ด้าน กระจกแห่งการลืมเลือน คังเงมารุของชิเวียแตกกระจายและกฎแห่งความลืมเลือนทั้งหมดก็จมลงกลายเป็นกระจกกลมเรียบลื่นใต้เท้าของเขา มิติรอบๆกระจกบิดเบี้ยวและปราณกระบี่ก็กลายเป็นความลืมเลือนทันทีเมื่อมันเข้ามาใกล้ กระบี่อสูรของหลานอิงถูกกลืนโดยกระจกแห่งการลืมเลือนทันทีที่เข้าใกล้และสลายไปอย่างเงียบๆใบหน้าที่อ่อนโยนของหลานอิงเผยเห็นถึงความประหลาดใจเล็กน้อย ปั้ง ชิเวียแสดงความเร็วที่ไม่มีใครเทียบได้และต่อยหน้าอกของหลานอิงและทำให้ร่างกายของเขาระเบิดออกกลายเป็นหมอกแสงหลากสีและโกลาหล ฮะ ชิเวียรู้สึกประหลาดใจเล็กน้อยไม่ว่าการป้องกันของหลานอิงจะอ่อนแอเพียงใดมันก็ไม่ควรถูกฆ่าได้ง่ายเช่นนี้ใช่ไหม ชิเวียไม่มีเวลาสืบหาความจริงเกี่ยวกับชีวิตและความตายของหลานอิงเขาจึงหันความสนใจไปที่จางลั่วเฉินแทน คาเงมารุควบแน่นอยู่บนมือขวาของชิเวียอีกครั้งชิเวียและคาเงมารุรวมร่างเป็นหนึ่ง พวกมันกลายเป็นกระบี่แสงที่ไหลและบินออกไปโจมตีแม่น้ำแห่งกาลเวลาของจางลั่วเฉิน กระบี่ทำลายแม่น้ำแห่งกาลเวลาปลายกระบี่ฟันไปที่ฝ่ามือขวาของจางลั่วเฉินตั้งแต่หัวของแม่น้ำแห่งกาลเวลาไปจนถึงปลายแม่น้ำ ความเร็วของจางลั่วเฉินไม่ช้าไปกว่าของชิเวียมากนักโดยเขตแดนมิติอันลึกซึ้งและเขตแดนเวลาว่างเปล่าเขาเคลื่อนตัวไปเมื่อมีโอกาสแรกโดยหลีกเลี่ยงกระบี่อาจกล่าวได้ว่ามีเพียงความเร็วของจางลั่วเฉินเท่านั้นที่สามารถแข่งขันกับชิเวียได้ ซุบซุบ คางเงมารุฟันอีกครั้งแต่จางลั่วเฉินหลบได้อีกครั้งแต่ละคนถือกระบี่คนหนึ่งไล่ตามและอีกคนหนึ่งหลบเลี่ยงไม่นานชิเวียก็ฟันกระบี่ออกไปหลายพันเล่มในที่สุดเขาก็ตามทันจางลั่วเฉินถูกต้อนจนมุม กระบี่แสงสีขาวอยู่ตรงหน้าดวงตาของจางลั่วเฉินเติมเต็มดวงตาของเขาร่างสีทองของหยานนูเซินก็แตกสลายเช่นกันกระบี่แห่งการลืมเลือนของชิเวียคงน่ากลัวมากหากเขาถูกโจมตีร่างกายของเขาจะแยกออกเป็นสองส่วน ตูม จางลั่วเฉินคว้าน้ำเต้าม่วงและฟันมันออกไปในช่วงเวลาสำคัญมันพุ่งเข้าใส่คางเงมารุ พลังกระบี่ปะทุและแผ่กระจายไปทุกทิศทาง จางลั่วเฉินถอยกลับไปไกลกว่า10 ลี้ร่างกายของเขาถูกโจมตีด้วยกระบี่แห่งการลืมเลือนทำให้เกิดรูเลือด4รูที่หน้าอกของเขา ซุบคางเงมารุบินเป็นวงกลมกลางอากาศและลงสู่พื้นเผยเห็นร่างที่สูงและผอมบางของชิเวียเขายืนอยู่ตรงนั้นราวกับว่าเขากำลังยืนอยู่ใจกลางของจักรวาลโดยแสดงพลังปราณของราชาอันดับหนึ่งในรายชื่อขั้นความสมบูรณ์แบบอันยิ่งใหญ่ของขั้นพัฒนาการ จางลั่วเฉินต้องการยกระดับความเข้าใจของเขาเกี่ยวกับชิเวียขึ้นไปอีกขั้นหลังจากการต่อสู้ บุคคลที่สามารถฝึกฝนเจตจำนงเซียนอันดับ2และเป็นเจ้าแห่งการลืมเลือนได้นั้นเป็นสิ่งที่หายากในยุคหยวนหุย เจ้าหยุดทำไมล่ะ จางลั่วเฉินถามชิเวียกล่าวว่าหากข้ายังคงโจมตีต่อไปเจ้าจะสู้กลับไม่ได้ในท้ายที่สุดเจ้าจะหนีความตายไม่ได้ แต่ข้าอยากเห็นเจตจำนงเซียระดับสองของเจ้าก่อนที่เจ้าจะตาย เจตจำนงเซียระดับสองไม่สามารถมองเห็นได้ตลอดเวลา ในยุคหนึ่งโอกาสที่เจตจำนงเซียระดับสองจะปรากฏตัวขึ้นพร้อมกันนั้นมีน้อยมาก แน่นอนว่าชิเว่ยอยากเห็นพลังเจตจำนงเซียระดับสองของจางลั่วเฉินบางทีเขาอาจจะเข้าใจอะไรบางอย่างจากมันได้มันจะช่วยให้เขาพัฒนาพลังเจตจำนงเซียระดับสองของเขาให้สมบูรณ์แบบ เจ้าไม่กลัวว่าเจ้าจะตายภายใต้เจตจำนงเซียระดับสองของข้าอย่างนั้นเหรอ จางลั่วเฉินเข้าใจเจตนาของชิเว่และยิ้ม ชิเว่กล่าวว่า โดยการฝึกฝนของเจ้าที่สามารถทำลายโซ่ตรวน30อันหากเจ้าสามารถคุกคามชีวิตข้าได้ ข้าก็สมควรตายด้วยมือของเจ้าแล้ว ได้ตามที่เจ้าต้องการ จางลั่วเฉินกล่าว จางลั่วเฉินกางปีกสีทองทั้ง10ข้างออกไว้บนหลังและบินขึ้นไปจากนั้น ลักษณะเซียนนั้นยิ่งใหญ่ของราชาแห่งปัญญานิรันดร์กาลนั้นก็ปรากฏตัวขึ้นด้านหลังของเขาเปล่งแสงสีทองอันแวววาวเขาใช้วิชาเซียนการกักขังปีศาจและผสมผสานเข้ากับเจตจำนงเซียน เมื่อไอพลังของจางลั่วเฉินแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆดวงตาของชิเว่ก็ยิ่งจริงจังมากขึ้นเรื่อยๆ ในโลกนี้จางลั่วเฉินถือได้ว่าเป็นหนึ่งในผู้ฝึกฝนที่สามารถทำให้เขาระมัดระวังตัวได้ กระบี่ในมือของชิเว่ดึงการเคลื่อนไหวของกระบี่ออกมาอีกทีละครั้งนอกจากนี้เขายังรวบรวมเจตจำนงเซียนที่เขาฝึกฝนออกมาและประสานเข้ากับกระบวนท่ากระบี่จนบรรลุถึงสถานะธรรมชาติ วิชาเจตจำนงเซียนระดับ2ของเขาเป็นการผสมผสานระหว่างเส้นทางแห่งการลืมเลือนเส้นทางกระบี่เส้นทางแห่งแสงและเส้นทางแห่งสายลมเขาเร็วมากเพราะเขาโดดเด่นในทั้งเส้นทางแห่งแสงและเส้นทางแห่งสายลม นอกจากนี้เขายังฝึกฝนเจตจำนงเซียนระดับ4ชั้นนำอีกด้วย เส้นทางแห่งแสงเป็นเส้นทางที่เร็วที่สุดในประเภทเส้นทางความเร็ว เป็นหนึ่งในเส้นทางที่ดีที่สุดใน72เส้นทางเซียนสูงสุดชิเวียหลับตาและจมดิ่งสู่วิชากระบี่อย่างสมบูรณ์ เขาต้องทุ่มสุดตัวกับการโจมตีครั้งนี้เขาต้องไม่เพียงแต่ทำลายเจตจำนงเซียนของจางลั่วเฉินเท่านั้นแต่ยังต้องฆ่าจางลั่วเฉินอีกด้วย เมื่อเขาเข้าไปสนามรบล่าสวรรค์เขาถูกจำกัดไม่ให้ฆ่าใครเลยอย่างไรก็ตามจางลั่วเฉินหยานูเซินและหลานอิงได้ร่วมมือกันเอาชีวิตเขา เขาจะนั่งรอความตายอยู่เฉยๆได้อย่างไร หยินหยางห้าธาตุการกักขังปีศาจศักดิ์สิทธิ์ เจตจำนงเซียนหยินหยางห้าธาตุและลักษณะเซียนราชาแห่งปัญญานิรันดร์กาลประสานเป็นหนึ่งเดียวจางลั่วเฉินเหยียบชิเวียขณะยืนอยู่ตรงกลางเงาของปีศาจศักดิ์สิทธิ์ ด้วยการสนับสนุนของเจตจำนงเซียนการโจมตีครั้งนี้ได้ก่อให้เกิดปรากฏการณ์ฟ้าดิน ฟ้าร้องและสายฟ้าฟาดลงมาบนสวรรค์ทั้ง9ชั้นเหนือลักษณะเซียนของราชาแห่งปัญญานิรันดร์กาล ข้างล่างมีศพนับร้อยล้านศพเป็นทัศนียภาพของนรก โลกทั้งใบก็มืดมิดไปหมด กระบวนท่ากระบี่แห่งการลืมเลือนการปฏิวัติพันครั้งและกระบี่หนึ่งเล่ม เมื่อชูเวียบินขึ้นไปร่างของเขาก็หายไปเขารวมร่างกับคังเงมารุและโจมตีกลุ่มแสงห้าธาตุหยินหยางที่อยู่ใต้เท้าของร่างเงาปีศาจศักดิ์สิทธิ์ทันทีที่พวกมันสัมผัสกันกลุ่มแสงห้าธาตุหยินหยางก็กลายเป็นเครื่องหมายไทจี และก็ตัดจบแบบละครไทยนะครับผม ไงก็ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะฮะเพื่อแจ้งเตือนคลิปต่อไป และถ้าหากมีผู้ใจบุญท่านใดอยากช่วยค่าไฟผมแล้วก็มีข้อมูลอยู่ใต้ล่างคลิปเลยนะครับขอบคุณสำหรับน้ำใจเล็กๆน้อยๆนะครับผม สำหรับตอนนี้ขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ตอนหน้าสวัสดีครับ